ออกได้จริงครับสำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททั้งคนซื้อและคนค้ำนะครับ สอง คุณจะต้องเป็นเจ้าบ้าน คนใดคนหนึ่งนะครับ ในสองคนนี้จะต้องเป็นเจ้าบ้าน เจ้าบ้านที่ในที่นี้คือเจ้าบ้านในกรรมสิทธิ์เลยนะครับ คุณผ่อนบ้านอยู่ก็ได้ เข้าธกส เข้าออมสินได้หมดนะครับ แต่คุณต้องเป็นเจ้าบ้านนะครับ เพราะในกรณีที่คุณไม่ผ่อน ถ้าคุณอยู่หอพัก คุณอยู่บ้านเช่า ห้องเช่า และเกิดคุณไม่จ่าย เขาสามารถที่จะไปติดตามรถที่บ้านได้นะครับ มันเป็นความเสี่ยงเพราะ ไฟแนนซ์ เขารับเฉพาะคนที่ติดแบล็คลิสต์โดยตรง สาม ครับ สำหรับพนักงานที่มีรายได้เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ ถึง สามหมื่น เนี่ยตัดทิ้งเรื่องเจ้าบ้านออกเลยนะครับ คุณกู้โดยที่ไม่ต้องมีเจ้าบ้านก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นพนักงานประจำนะครับ มีหลักฐานการรับเงินที่เกิน สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ สี่ สำหรับอาชีพอิสระครับ โจทย์ข้อนี้เยอะกันมากนะครับ อาชีพอิสระออกรถได้นะครับ แต่อาชีพอิสระเนี่ยคำนวณรายได้เขาดูจาก statement การหมุนเวียนนะครับของเงินในบัญชีนะครับ คุณทำกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ทำหน้าร้านห้างร้านอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นร้านค้าจดทะเบียนยิ่งดี ถ้าไม่จดทะเบียนก็ได้นะครับ แต่ต้องทำมานานแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปนะครับ แบบนี้ออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขเรื่องเจ้าบ้านเข้ามาด้วยนะครับ ข้อสงสัยเรื่องติดแบล็คลิสต์ดาวเยอะใช่ไหม บอกเลยครับ น้อยนิดมากๆ ทั้งหมดทั้งปวงอยู่ที่เครดิตและกำลังที่คุณจะผ่อนนะครับ ยกตัวอย่าง คุณเนี่ยผ่อนได้เดือนละ ห้าพัน บาท แต่คุณไปซื้อรถที่ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท โอกาสไม่ผ่านสูงมาก หรือถ้าผ่านเขาจะบังคับให้คุณดาว เพื่อให้ผ่อนได้แค่เดือนละ ห้าพัน บาท เห็นไหมครับ ฉะนั้นการเลือกรถสำคัญนะครับ คุณจะต้องเลือกรถที่ผ่อนให้พอดีกับกำลังที่คุณจะผ่อนไหวนะครับ คุณจะได้ดาวแค่น้อยนิดมาก สองนะครับ รถบางคันเนี่ย ราคากลางตามท้องตลาด หรือราคากลางที่ธนาคารเขามีไว้เนี่ย คือ สามแสน บาท ยกตัวอย่างนะครับ แล้วบางทีเต็นท์บางเต็นท์ขายแค่ สองแสน หรือ สองแสนห้าหมื่น บาท นั่นหมายความว่าคุณขายต่ำกว่าราคากลาง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ซึ่งเราแจ้งกับธนาคารไปว่าลูกค้าดาวไปแล้ว ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ได้ เห็นไหมครับ ทั้งๆที่จริงๆลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะครับ ฉะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ลูกค้าควรโทรมาติดต่อหรือปรึกษากับทางเต็นท์นะครับ เพื่อจะได้คุยกันหาทางออกร่วมกันนะครับ มันมีทางออกแน่นอนครับสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์นะครับ อย่าลืมนะครับ เรารออยู่โทรมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ หรือ search Google นะครับที่ดูรถ ดอท คอม ได้เลยครับ สวัสดีครับ